สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะนำความพิเศษนะคะของเหรียญ10 บาท ทุกๆ ปีพศที่มีการผลิตเหรียญ10 บาท ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่นะคะ เราก็จะนำมา revise ใหม่นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งเราก็จะนำสาระและก็ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะสำหรับ การรีวิวของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะนำทุกท่านนะคะมาพบกับเหรียญ10 บาท เริ่มตั้งแต่ปีการผลิตเหรียญ10 บาทที่เราเริ่มใช้กันเลยนะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทแบบใหม่นะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมดนะคะ ก็เป็นแบบพระเศียรเล็กนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 21 พศนะคะ นับตั้งแต่พศ 31 ถึงพุทธศักราช 2551 นะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีที่มีการผลิตเป็นพระเศียรเล็กนะคะสำหรับเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2531 นะคะ เราไม่สามารถที่จะนำเหรียญมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันได้นะคะ เนื่องจากว่าเรายังไม่มีเหรียญปีนี้นะคะ ปีต่อมานะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2532 นะคะ ซึ่งเราก็ได้รีวิวไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ ซึ่งเหรียญนี้เราก็จะไม่รีวิวนะคะสำหรับ เหรียญปีที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2533 นะคะส่วนเหรียญปีนี้นะคะ บอกตรงๆว่าเราไม่มีนะคะ เราไม่มีเหรียญตัวอย่างที่จะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2533 นี้นะคะเขาผลิตขึ้นมาแค่ 100 เหรียญนะคะ 100 เหรียญนี้เขาก็นำไปจัดนิทรรศการที่ต่างประเทศนะคะ เราไม่แน่ใจนะคะว่า100 เหรียญนี้อาจจะมีการให้เป็นที่ระลึกเกี่ยวกับผู้นำที่เข้าในการ นิทรรศการครั้งนี้ด้วยหรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีนี้นะคะ ซึ่ง อาจจะแบบคนธรรมดาอย่างเราท่านๆทั่วไปอาจจะไม่มีนะคะสำหรับเหรียญ ปีนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญปีถัดมานะคะ นั่นก็คืออันดับที่ 4 ของเหรียญ10 บาทนะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2534 มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมข้อมูลของเหรียญ10 บาทปีนี้นะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทนะคะ ก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองราคา 10 บาทนะคะ วงขอบนอกก็เป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะคะสำหรับเหรียญ10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ ส่วนลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ นี่ก็คือลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะกลางเหรียญก็จะมีพระปรางวัดอรุณนะคะภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีอักษรเบลนะคะซึ่งอักษรเบลนี้นะคะก็จะมีความหมายบอกราคาว่า10เบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่า10นะคะซึ่งก็จะมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาหรับิกโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะส่วนด้านขวาก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยด้านซ้ายมือก็จะมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพศนั่นเองนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทนะคะ วันที่เราเริ่มประกาศใช้เหรียญนะคะนั่นก็คือวันที่ 13 กันยายนปีพุทธศักราช 2531 นะคะคือที่เราใช้เหรียญ10 บาทกันนะคะเริ่มแรกเลยนะคะนี่ก็คือลักษณะและก็ลวดลายของเหรียญ10 บาทที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2534 นี้ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขามีความแตกต่างกันยังไงนะคะเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2534 ตรงขอบนิกเกิลสีทองนี่นะคะเขาจะเด่นชัดนะคะ ส่วนที่มันมีรอยช่องว่างตรงนี้นะคะน่าจะเกิดจากการที่เราใช้งานมาเยอะนะคะผ่านการใช้งานมาเยอะก็เลยทำให้เกิดว่ามีช่องว่างอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะซึ่งจริงๆแล้วเหรียญ10 บาทปีนี้นะคะเขาจะไม่มีนะคะช่องว่างตรงนี้เขาจะมีแต่ขอบนิกเกิลที่นูนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะ นี่ก็คือลักษณะเด่นของเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2534 นะคะซึ่งเหรียญดูได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะว่าเส้นตัวนี้นะคะจะนูนใหญ่ขึ้นมาชัดเจนนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2534 นะคะเรามาดูกันนะคะว่าเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2534 นะคะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะยอดการผลิตนะคะเขาจะอยู่ที่ 1,380,605ส่วนราคาของเขานะคะจะอยู่ที่550 บาทนะคะสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญ UNC นะคะส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะรู้สึกว่าเหรียญปีนี้นะคะเราจะได้ทำการประกาศรับซื้อไปแล้วนะคะครั้งก่อนและณตอนนี้ก็คือเต็มนะคะส่วนสำหรับเหรียญปีนี้นะคะของเหรียญ10 บาท นี่ก็คือ ราคาที่มีการประเมินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะคะแล้วก็ราคาจะพึงพอใจก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนระหว่างคนซื้อแล้วก็คนขายนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีนี้นะคะ ถ้าใครมีนะคะก็ขอแนะนำนะคะให้เก็บสะสมเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าอีกไม่นานนะคะเหรียญปีนี้จะขึ้นเป็นอันดับที่4นะคะ อันดับที่4ของเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 9 ที่มีราคาสูงนะคะอันดับแรกๆนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2533 นะคะซึ่งเราก็ได้เกริ่นแล้วก็บอกทุกท่านในคลิปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งเหรียญปีที่เรานำมารีวิวนี้นะคะก็จะมี ราคาสูงติดอันดับเหมือนกันของเหรียญ10 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะก็หวังว่าจะได้รับ แรงใจการตอบรับจากทุกท่านได้ดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีทางช่องของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ